พูดถึงการมาท่องเที่ยวในภาคตะวันตก จะมีจังหวัดเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ที่ที่มีแต่ความสุข ความน่ารัก ความอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้จะเกิดไปพร้อมๆกับเราค่ะ กับรายการ ร้อยแปดพันเก้า ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก ตื่นเช้ากันหน่อยนะคะ กับการเดินทางไปยังเมืองน่ารัก ครั้งนี้แอนตื่นมารับลมอากาศยามเช้าสบายๆไปพร้อมๆกับความคลาสสิกของรถไฟไทยค่ะ สถานที่ที่แอนออกไปหาความคลาสสิกกับรายการ ร้อยแปดพันเก้า ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก กับจุดหมายปลายทางครั้งแรกของแอนคือ สมุทรสาครค่ะ
แอนได้รับการติดต่อมาว่าไปไหมไปเที่ยวไปเที่ยวกันไปปฏิบัติภารกิจเที่ยวเมืองน่ารักกับรายการร้อยแปดพันเก้าตอนแรกก็อืมคิดก่อนแต่เขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวแอนก็โอเครีบตอบตกลงไปเลยแต่เขาบอกว่าต้องตื่นเช้านะแอนก็เออ คิดคิดนานมากเลยค่ะแต่พอบอกว่าไปเที่ยวนะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่แอนเลยตอบตกลงแบบคิดได้แค่แป๊บเดียวเหรอค่ะ ด้วยความที่เป็นรายการร้อยแปดพันเก้าเนี่ยแอนเชื่อว่าต้องมีอะไรที่แบบทำให้แอนแปลกใจ และนี่เขาก็จะพาแอนไปนั่งรถไฟซึ่งเป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกของแอนเลย
แอนไม่มีโอกาสได้ขึ้นรถไฟเลยนะคะ จริงๆก็แอบตื่นเต้นนิดนึง ก็ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ ตั้งแต่เริ่มซื้อตั๋ว และแอนก็ได้มาหาที่นั่ง แอนนั่งมาเรื่อยๆ ตั้งแต่สถานีวงเวียนใหญ่ ระหว่างทางเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่ต้องทำงาน ทั้งบนรถไฟหรือวิถีชุมชนเล็กๆรอบข้างทาง ก็น่ารักดีค่ะ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือ มีพี่ๆน้องๆเข้ามาซื้อขายของบนรถไฟที่จอดตามสถานี ปกติแอนจะเห็นแค่ในทีวีนะคะ วันนี้ได้มาลองของจริงแล้วชอบมากเลยล่ะค่ะ พอมานั่งมาเรื่อยๆ ถึงมหาชัยปุ๊บ แล้วก็เจอเป้าหมายของเราค่ะ ตลาดมหาชัย
มาถึงแล้วค่ะสถานีมหาชัยจากสถานีวงเวียนใหญ่สิบบาทแต่ถ้าเราเป็นคนไทยก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้เราก็ได้นั่งรถไฟมาแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวพอออกจากสถานีมหาชัยมาปุ๊บแอนสังเกตได้ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมีตลาดล้อมรอบเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ตลาดมหาชัยมีอะไรให้เราได้ช็อปชิมชิลกันบ้างไปเลยค่ะ
แอนได้แอบเห็นป้าๆนาๆนะคะ แม่ค้าต่างๆเนี่ยเขาขายของกันบนรางรถไฟ พอได้เห็นแวบแรกเนี่ยบนรถไฟคือบอกกับตัวเองเลยว่าลงรถไฟปุ๊บตรงนี้จะเป็นที่แรกที่แอนมาเดิน แม่ค้าส่วนมากบริเวณนี้จะขายเป็นผักผลไม้ซะส่วนใหญ่ แม่ค้าบางร้านเขาจะเอากระจาดนะคะ ตะกร้าบ้าง มาวางบนรางรถไฟเลยค่ะ แล้วก็จะเดินช้อปปิ้งกันบนรางรถไฟเนี่ยแหละค่ะ
ไปแล้ว
ส่วนในเวลาที่รถไฟผ่านเขาก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ พวกแม่ค้าชาวบ้านเขาก็จะรีบเก็บข้าวของตัวเองออกจากบริเวณรางรถไฟค่ะ พอรถไฟผ่านไปปุ๊บทุกอย่างก็จะเป็นปกติ ชาวบ้านก็จะเดินซื้อของกันตามปกติเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตลาดมหาชัยค่ะ
โลละร้อยสิบบาทค่ะมะนาว ค่ะ พร้อมแล้ว เมื่อกี้ดูผักกับผลไม้ไปแล้ว ไปดูของสดข้างหน้ากันบ้าง มาค่ะ
ที่ตลาดมหาชัยของกินเยอะมาก ถ้าให้พูดถึงตลาดมหาชัยที่นี่โดดเด่นมากที่สุดในเรื่องของของสดค่ะ ของสดของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาที่นี่มีหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าส่งตรงจากเรือกันเลยทีเดียว พอเสร็จจากตลาดมหาชัยนะคะ แอนก็เดินทางมาที่ป่าชายเลน โดยที่ที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวมหาชัยค่ะ
เอาจริงๆเลยนะคะ แอนก็ลืมไปว่าสมุทรสาครแห่งเนี้ยอยู่ติดกับทะเล แอนก็เลยนึกขึ้นได้ว่าโอเคมีป่าชายเลน ซึ่งป่าชายเลนแห่งเนี้ยเป็นป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติค่ะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าที่ตลาดสดมหาชัยแห่งเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลาเนี่ยแอนเดินดูแล้วก็สดมากเลยค่ะ ทั้งเดินไปกินไปอิ่มท้องมากเลยค่ะ แต่เมื่อมาถึงตลาดมหาชัยแล้วเนี่ย ก็ต้องนึกถึงไอศครีมกะทิสด ซึ่งเขาเป็นของขึ้นชื่อเลยนะคะของที่นี่ รายการร้อยแปดพันเก้าก็ได้พาแอนไปยังชุมชนเล็กๆแห่งเนี้ยซึ่งเป็นที่ที่ไอศครีมของแอนเนี่ยอยู่ก็คือชุมชนสามร้อยห้องค่ะ ไอศครีมที่นี่นะคะไม่ธรรมดา นอกจากจะเป็นไอศครีมกะทิในตำนานแล้ว ยังมีไอศครีมรสชาติแปลกใหม่อีกหลายรสชาติให้เราได้ลิ้มลอง ไม่รู้ว่าจะมีรสชาติอะไรบ้างที่แปลกๆที่แอนยังไม่เคยได้ลิ้มลอง เราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง มามหาชัยก็ต้องนึกถึงไอติมกะทิอย่างแรกค่ะ อันนี้เขาว่ามันแปลกอ่ะ แล้วก็ดังที่สุดด้วยนะ ไอติม กุ้งสดไม่รู้ว่าเป็นไง เดี๋ยวไปลองกัน อร่อยกว่าที่อื่นเท่าที่เคยกินนะ ไม่เหมือนไอติมแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ขายถ้วยละสิบบาทนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะคนละรสกันเลยอ่ะ เห็นเห็นสีส้มๆปะเห็นปะเขาบอกมันเป็นเนื้อกุ้ง ลองชิมดู เท่าที่ดมก็ไม่คาว ดมก็ หวานน่ะ เออได้เนื้อกุ้งด้วยสีส้มๆมันเป็นเนื้อกุ้ง อร่อยนะ อร่อยกว่ากะทิปกติอีก ใครที่ชอบกินกุ้งอ่ะ แนะนำเลย เฮ้ยแปลกดีอ่ะชอบ รสต่อไปรสสุดท้าย แอนหยิบรสชาไทยมา สีส้มๆ ไม่รู้เป็นไงลองลองชิมดู แต่ทั้งสามรสที่หยิบมาผสมกะทิหมดเลยนะคะ กลิ่นชาไทยอ่ะ เห็นเห็นเห็นเนื้อปะ ลองชิมดู นะ อืม อร่อย ไม่ไม่ชาไทยมากอ่ะ แต่ก็แต่ก็มีกลิ่นกลิ่นชาไทยจางๆนะ อืมอ่ะ อร่อยหมดเลยทั้งสามรส แต่ทุกรสจะผสมกะทิหมดเลยนะ เพราะว่ามหาชัยเขาขึ้นชื่อเรื่องกะทิ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะผสมกะทิหมดเลย อร่อยค่ะ อร่อยหมดเลย
ท่าน
ที่นี่นะคะเป็นตำบลตำบลหนึ่งเป็นตำบลเล็กๆนะคะ ชื่อว่าท่าฉลอมที่ท่าฉลอมแห่งนี้เป็นชุมชนโบราณค่ะ มีสามล้อมีมีทุกอย่างที่มันโบราณหาดูได้ยากนะคะ แต่ที่เนี่ย มันเป็น Amazing Thailand เลยตรงที่มันมีเรือข้ามฟากค่ะ แต่เรือข้ามฟากที่เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่มอเตอร์ไซค์ค่ะ คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปบนเรือเลย คือคนขี่เนี่ยไม่ลงนะคะ แล้วก็ข้ามเลยตอนแรกแอนก็งงว่าจะข้ามไปได้ยังไง แอนก็ได้มีโอกาสลงเรือไปพร้อมๆกับพวกพี่ๆเขาด้วยค่ะ เออ มันก็ข้ามไปได้นะ น่าแปลกดีเหมือนกันค่ะ จากท่าเรือมหาชัยนะคะ ตอนนี้แอนก็ได้มายืนอยู่ที่นี่ท่าเรือท่าฉลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง ห้า นาทีเลยทีเดียว และค่าโดยสารแค่ สาม บาทเท่านั้นค่ะ พอมาถึงแล้วเนี่ย สังเกตได้ง่ายๆเลยชุมชนท่าฉลอมเป็นชุมชนที่มีสถาปัตยกรรมโบราณที่ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทยไว้เกือบอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่แอนจะเที่ยวชุมชนได้แล้วก็แอนต้องไปหายานพาหนะพาแอนเที่ยวชุมชนนี้ค่ะ พอแอนข้ามมาที่ท่าฉลอมแห่งนี้นะคะ แอนก็ต้องตรงไปหาคนที่จะพาแอนเที่ยวก่อนเลย นั่นก็คือคุณลุงสามล้อค่ะ คุณลุงสามล้อได้เล่าให้แอนฟังว่าความจริงที่ท่าฉลอมแห่งเนี้ย มีรายการท่องเที่ยวมาขอถ่ายเยอะมาก เพราะด้วยความเป็นชุมชนเล็กๆ ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณที่ยังคงสมบูรณ์แบบอยู่ คุณลุงเล่าไปเรื่อยๆ ก็พาแอนปั่นนะคะสามล้อเที่ยวเมืองไปรอบๆ แอนได้เห็นวัด ได้เห็นวิถีชีวิตของคนชุมชนที่นี่ ความจริงแล้วอ่ะแอนผ่านที่สมุทรสาครบ่อยนะคะ เอาจริงๆอ่ะเป็นร้อยๆรอบเลยอะเพราะว่าบ้านแอนเนี่ยอยู่จังหวัดราชบุรี แต่ไม่เคยได้มีโอกาสแวะมาที่นี่เลยนะคะ พอได้มาเยือนแล้ว แอนกลับรู้สึกว่าไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่ชุมชนแห่งนี้เป็นเมืองน่ารักค่ะ หลังจากเดินออกจากท่าเรือมาเมื่อกี้นะคะ แอนก็ต้องมาหายานพาหนะ เพื่อที่จะพาแอนเที่ยวรอบๆชุมชนท่าฉลอมแห่งนี้ เดินออกมาจากท่าเรือนิดนึงก็จะเจอพี่สามล้อจอดเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ แอนต้องใช้เจ้าเนี่ยแหละค่ะพาแอนเที่ยวรอบๆชุมชนไปดูกันเลยค่ะ
ขึ้นเลย โอเคครับ โอเคครับ
หลังจากที่แอนได้นั่งคุณลุงสามล้อมาเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นจุดจุดแรกที่แอนได้มาก็คือองค์พระบรมรูปขององค์รัชกาลที่ห้าเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังองค์พระบรมรูปเนี่ยจะเป็นวัดช่องลมเรียกสั้นๆนะคะ ที่คนในชุมชนท่าฉลอมแห่งเนี้ยนับถือเอามากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพระประธานข้างในกันดีกว่าค่ะ
วัดช่องลมถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่มีอายุยั่งยืนมาเกือบ สองร้อย ปี มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ตามผนังมีลวดลายจิตรกรรมฝาผนังโบราณ เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ วัดนี้เป็นอุโบสถเป็นไม้ วัดแหลมสุวรรณารมแห่งนี้นะคะ เป็นศิลปะเก่าแก่ ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสามล้อนะคะ ที่ได้พาแอนปั่นไปรอบๆท่าฉลอมแห่งนี้ พาแอนไปดูวิถีชีวิตต่างๆของคนที่นี่ ชมวัดโบราณที่มีนกนางแอ่นเยอะมาก พาไปกินของอร่อยๆ ไม่ว่าคุณลุงคุณป้าที่แอนจะขอสอบถามข้อมูลเนี่ย คนที่นี่ใจดีมากเลยนะคะ ให้ความร่วมมือดีมาก แอนต้องขอขอบคุณ คนที่ชุมชนท่าฉลอมแห่งนี้ค่ะ ขอขอบคุณรายการ หนึ่ง แปดพันเก้า ที่พาแอนมาเที่ยวเมืองน่ารักแห่งนี้ แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่แอนอยากให้คุณผู้ชมทางบ้าน ได้รู้ไปพร้อมๆกับแอน ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้ อีกไม่นานหรอกค่ะ คนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราจะไม่ได้เห็นความสุขเหมือนกับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่กับแอนตอนนี้ค่ะ
พบกับเมืองน่ารัก แอนไปพร้อมกับมนต์เสน่ห์และความประทับใจใหม่ๆ ทุกทิศทั่วไทยไปกับรายการ ร้อยแปดพันเก้า ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก